เจริญค่ะพบกับรายการเติมฝันวันศุกร์ค่ะ มีเฉพาะวันศุกร์ค่ะสาธุ
หยาดเหงื่อที่รินไหลหยด หลั่งลงราดรถแผ่นดิน ผองชนได้อาศัยใช้กิน ไม่สิ้นเรี่ยวแรงแบ่งปัน ผลิตผล
นะท่านสิกขมาศเจริญธรรมผู้ใหญ่แล้วก็เด็กน้อยที่น่ารักทุกคนนะคะ มาหาพี่ตี้กับเจ๊ปะนุ่มเนี่ย เดาได้เลยใช่ไหมคะว่ามาทำอะไร โอ้ยมุเจ้าคือเก่งเถอะวะเออวันนี้ก็จะมาช่วยกันถอนหญ้าแปลงมะเขือ เนาะ ทีนี้เนี่ยมันเป็นหญ้าแห้วหมู เราจะใช้การถอนเราจะไม่ใช้การถาก แต่เราจะทำแปลงนี้ให้เสร็จก่อนเพราะแปลงนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่เสร็จเนี่ยมันจะเอายากในอนาคตนะคะดังนั้น เราช่วยกันถอนนะคะถอนมันเหลือไม่เยอะแปลงนี้เพราะว่าเด็กฐานทำเกือบหมดแล้วได้ประมาณครึ่งหนึ่งเหลืออีกครึ่งหนึ่งนะคะ ร่องตรงกลางไม่ต้องเอาเดี๋ยวจะให้ฟีโน่ มาช่วยตัด ซึ่งเขาค้างงานพี่ตี้อยู่นะคะกับบักน้อยและก็ดูดีเนาะ อ่าเขาต้องมาช่วยพี่ตี้ตัดร่องตรงกลางระหว่างระหว่างคูมะเขือนะคะ หลังจากแปลงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปแปลงนู้น เออ จะแบ่งกันยังไงคะ เข้าไปเลยหรือว่าแบ่งกันยังไงเอาลองช่วยกันคิดสิคะ เด็กน้อย เจ้าจะช่วยกันวางแผนยังไง ให้มันได้เยอะที่สุด อ้าวป้าช่วยกันพี่ฟ้าช่วยกันพี่มสามช่วยกันวางแผนหน่อยสิคะ อืม ค่ะ
แปลงหนึ่งสองคนแปลงหนึ่งสองคนแล้วก็ขนาบกันไป อ่า ขนาบขนาบกันไป
ตรงกลางนี้ไม่เอานะคะตรงกลางนี้ไม่เอาจะเอาแต่บนร่อง ตามตัวอย่างนี้นะคะตามตัวอย่างที่ทำไว้แล้ว ซึ่งมันเหลือไม่เยอะ ค่ะ พวกเจ้าที่เหลือเจ้า ฟังพี่สายเสมอเข้าใจไหมคะ เออแปลงนี้เราจะถางไม่ได้นะคะเพราะว่ามันแห้วหมูถางแล้วก็เกิดใหม่ เสร็จแล้วเรากองเหมือนกับตัวอย่างที่เขาทำนะคะเห็นไหมคะเขากองหญ้าไว้เป็นระยะเนาะ เวลาที่เราจัดการมันก็จะง่าย อย่ากองไว้ตรงกลางนะคะหญ้าอย่ากองไว้ตรงกลางของร่อง เพราะว่าคนที่เขามาตัดหญ้าเขาจะตัดยาก ดังนั้นเราเลยต้องวางไว้ข้างๆต้นมันนั่นแหละค่ะแต่ห่างนิดนึงนะคะอย่าไปกองหญ้าไว้ใกล้ๆต้นเพราะว่าเวลามันเน่ามันเกิดปฏิกิริยามันมีความร้อนเดี๋ยวต้นเดี๋ยวราก มันจะได้รับการกระทบกระเทือนนะคะ อีกครั้งหนึ่งพร้อมไหมพร้อม โอเค
ลุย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 
ลุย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  ไป <laughs> นี่ค่ะเข้าไปเลยค่ะอ่า ค่ะเข้าเข้าไปตรงนี้ได้เลย
ถอดรองเท้าเลย
ถ้าเจ้าใส่รองเท้าไปเจ้าจะได้ล้างทั้งรองเท้าและตีน แต่ถ้าเกิดว่าเจ้าถอดเกิบไว้เจ้าจะได้ล้างแค่ตีนโอเคบอ
ตั้งคือแดนเขตแผ่นดิน เขตเมฆินเขตแดนฟ้า สูงส่งเหลือคณาพาให้คนึง แดนดินแดนฟ้า ตราไว้ประหนึ่ง แยกส่วนที่พึง กึ่งรั้วกันฟ้าแบ่งดิน
แล้วหญ้าแห้วหมูเนี่ยมีข้อดีบ้างไหมคะ
อ๋อ มันเป็นยาอายุวัฒนะนะยาแห้วหมูเนี่ย ก็มันอยู่ในตำรับยาบำรุง ตับ สูตรยาเบญจผลธาตุ มันก็จะมีหัวกกลังกา หัวหญ้าชนกาศหัวแห้วหมูหัวเปาะหอม อ่าแล้วก็ หัวเดี๋ยวนะ หัวแห้วหมูหัวหญ้าชนกาศหัวเปาะหอม หัวกกลังกาหัวเต่าเกียรติ ทั้งหมดห้าตัว บำรุงตับ ถ้าเป็นตำรับโบราณนี่คือตำรับที่อยู่ในเภสัช แผนไทยเนี่ย ช่วยสำหรับคนที่มีก้อนที่ตับ นะตับแลบถ้าเป็นโบราณเขาจะเรียกตับแลบ คือตับแลบตับย้อยบำรุงตับบำรุงไต นะคะ แล้วก็บำรุงธาตุ สำหรับคนที่มีปัญหากลางคืนชอบตื่นมาปัสสาวะกลางคืนน่ะ ถ้ากินไอ้ตัวนี้แล้วก็จะช่วย ทำให้ ทำให้ปรับ อ่าสมดุล ทำให้ปัสสาวะน้อยลงแล้วก็จะได้พักมากขึ้นอันนี้เป็นตำรับยาโบราณนะคะ
คืนนึงฉี่สองลิตร
แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็จะต้อง คือ เรากินน้ำตอนบ่ายบ่ายเวลากระเพาะปัสสาวะบ่ายสามถ้ากินน้ำแล้วนอนเลยนะมันก็จะฉี่บ่อยมันก็ต้องดูเวลาด้วย นะการกินน้ำเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะกินตอนเช้าเวลาลำไส้ใหญ่ตีห้าถึงเจ็ดโมงกินให้พอหนึ่งถึงสองลิตร แล้วก็กินอีกทีนึงก็คือตอนบ่ายสามเพราะมันเป็นเวลากระเพาะปัสสาวะมันก็จะช่วย ขับปัสสาวะล้างทำความสะอาดไตให้เรา นะตอนนี้ต้องปรับคนที่ฉี่บ่อยก็ลองปรับดูปรับเรื่องการกินน้ำให้ถูกวิธีนะคะ เวลากลางวันเนี่ย ถ้าเราไม่คอแห้งปากแห้งเราก็ไม่ต้องกินถ้าเรากินตอนเช้าพอแล้วเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาเรื่องคอแห้งปากแห้ง แล้วก็ไม่ต้องตื่นดื่มน้ำเพราะว่า หลังจากกินข้าวแล้วมันเป็นเวลาย่อยไง เราก็ไม่ควรดื่มน้ำมันจะทำให้น้ำย่อยเจือจางแล้วก็การย่อยการดูดซึมก็จะไม่ดี อ่ะกินน้ำ อ่ะโบราณเขาบอกไว้ให้กินแค่สองเวลาตีห้าถึงเจ็ดโมงแล้วก็บ่ายสามถึงห้าโมงเย็น ก็กินสักลิตรนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ความเห็นแตกต่างในกลุ่มเรา ทำไมถึงเกิดขึ้นได้ล่ะคะท่าน
เหมือนกับจะทะเลาะกันไหมอะไรไหมอะไรเงี้ยค่ะ
มันไม่ได้ทะเลาะพวกชาวโศกเราเนี่ยความเห็นต่างมันก็เป็นเรื่อง เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าคนมันจริตต่างกัน นิสัยต่างกัน เพราะว่าแต่ว่าจะทำยังไงล่ะจะให้มันลงตัวเนาะ ของแต่ละคน ก็ ก็ก็พูดคุยกันอะไรกันอย่างนี้แหละปรับไปทิฏฐิมันก็ไม่เหมือนกันหรอก แค่ว่าฝนจะตกฝนจะแรงนี่แค่นี้แกก็ก็มีความเห็นไม่เหมือนกัน <laughs> แต่มันก็ไปด้วยกันได้ แต่สุดท้ายพระครูบอกว่าให้ดูไป ดูไปว่ามันจะจะเป็นยังไงแค่นั้นเองแต่พวกเราก็มีความเห็น ก็แสดงออกได้ไม่ใช่ไม่แสดงออกไม่ได้ แต่ถ้ามันแสดงออกผิดๆเราก็จะได้ปรับไงเพื่อนๆจะได้บอกไง จะได้ปรับไปให้มันสมาธิขึ้นมากขึ้นหรืออย่างน้อยถ้ามันผิดพลาด มา พอเราก็ได้ปรับไงโอ้เราแสดงความเห็นไว้นะมันไม่ใช่นะ บางทีมาเราเราพวกเราก็จะได้ปรับกันได้ด้วย เราจะได้ปรับเปลี่ยนตัวเราไปเรื่อยๆได้ด้วย บางทีคน คนความเห็นคนของคนอื่นเขาอาจจะถูกก็ได้ความเห็นของเราผิด เราเราก็คราวหน้าเราก็จะได้รู้ว่าโอ้มันมัน มัน มันไม่เที่ยงความเห็นของเรามันไม่ใช่บางทียุคการเวลามันเปลี่ยนไปอะไรไปเนี่ย ลักษณะนี้มันก็ แตกต่างกันได้ แต่แต่เราก็อยู่ด้วยกันได้เพราะว่าไอเราเป็นเดินมรรคองแปดความเห็น ทิฏฐิมันมันมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่ละคน แต่แต่พ่อครูพยายามปรับให้มันเป็นสัมมาทิฏฐิ เอาศีลเอาอะไรเป็นตัวยึดตัวอะไรไว้ เป็นตัวนี้เป็นตัวสำคัญ ทำทำให้เราเป็นตัวทำให้เราอยู่ด้วยกันได้ เราเราก็ขัดแย้งกันมันก็ขัดแย้งกันพอเหมาะ ไม่ขัดแย้งกันถึงขนาดทะเลาะต่อยกันอะไรกันหรอกแค่ความเห็น แค่ทิฏฐิมันอาจจะต่างกันแค่นั้นเอง
เตรียมไถไรนา ป่าสวนมวลพืชพันธุ์ มาสร้างบุญร่วมกันรังสรรค์บ้านเมืองประเทืองประทีปไทย เมื่อเกิดเป็นคนแล้ว จะแคล้วคลาดความทุกโศก ก็เพราะฝึกตนทวนโลกโชคดีหลุดพ้นพลิกตนพาชาติปราดอบายเสริมบุญ สร้างคนสร้างงานสามารถจารเจือจุน สมา
ประโยชน์ที่จะได้รับจากการมาทำงานเนี่ยมันก็มีความสุขแล้วค่ะ เห็นประโยชน์ของหญ้าเห็นประโยชน์ของสภาพแวดล้อมมิตรดีสหายดี บรรยากาศทุกอย่าง เราเป็นเราเป็นเราเป็นคนที่ทำกสิกรรมอยู่แล้วเนาะเราก็เลยรู้ว่างานงานถอนหญ้าเนี่ย หลายๆคนก็เบื่อ แต่เรารู้ว่ามันเป็นงานที่มันจำเป็นอะงานที่จัดการหญ้าเนี่ยมันเป็นงานที่จำเป็นสำหรับงานกสิกรรมอะเพราะว่าหญ้าเขาสามารถเอาไปทำปุ๋ย รับรู้รับรู้เห็นเห็นเห็นบรรยากาศอะมันก็รู้สึกสุขแล้วนะแค่เนี้ยคือมันรู้สึกว่า มันรับมันรับสุขอะไรที่แบบเนี้ยมันง่ายไม่ต้องไปดิ้นรนไขว่คว้าเหมือนกับตอนที่เราอยู่ข้างนอกใช่ไหมอันเนี้ยมันได้สุขง่ายๆที่ที่สัมผัสได้ขณะที่เราทำงานกสิกรรมเนี่ยค่ะรวมทั้งบรรยากาศอย่างอื่นบรรยากาศแสงแดดอ่อนๆวันนี้แดดไม่แดดเป็นใจด้วยนะคะแดดไม่จ้าด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ เราเราก็ได้ความสุขง่ายๆอย่างเงี้ยเนาะกับกับชาวชาวเราเนี่ย มันก็มีความสุขง่ายๆกับสิ่งพวกนี้แหละไม่ต้อง ไม่ต้องไปดิ้นรนว่าใครจะต้องมาบังคับให้เรามาทำหรือว่า จะต้องถ้าไปทำแบบหาเงินอ่ะมันก็จะมีความรู้สึกอีกแบบหนึ่งใช่ไหม ไอ้นี่เรามาทำงานกับหมู่ ทำงานฟรี มันก็เลย มันก็เลยรู้สึกว่าไม่มีอะไรมากดดันตัวเรา ทำไปเพราะเห็นประโยชน์
ค่ะ วันนี้ก็มาถอนหญ้านะคะ ได้ฝึกใน การถอนหญ้าของตัวเองก็คือภูมิใจในตัวเองค่ะ ได้เก็บความละเอียด แล้วก็ ฝึกฝนความอดทน กล้าหาญค่ะ คุณรู้เขาบอกว่าถอนหญ้าในแปลงนี้แล้วก็เอาไว้ในแปลงนี้ ตรงกลางไม่ต้องถอน เดี๋ยวเขาจะเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดเองค่ะ รู้สึกภูมิใจในตัวเพื่อนๆพี่ๆค่ะ เห็นเขามีความสามัคคี ตั้งใจในการทำงานค่ะ
หยาดเหงื่อที่รินไหลหยด หลั่งลงราดรถแผ่น
ความสุขของผู้หญิงที่ได้ไปปฏิบัติธรรมนะคะ ดิฉันว่ามันสุขเหนือกว่าสุขค่ะ ค่ะ แต่ก่อนนี้เราจะเป็นคน หอบหวงอะค่ะ เหมือนขี้โลภก็ว่าได้ ทำอะไรนี่จะต้องเอาเข้ามาให้หา ให้หาเรากับครอบครัวเป็นหลักค่ะ แต่ทุกวันนี้พอมาเจอสุขที่แท้จริงได้ปฏิบัติธรรมได้ถือศีลลดความโลภค่ะ ของที่เกินความจำเป็นแล้วก็กระจายออก รู้สึกว่าของมีน้อยๆนี่มันมันมันมีความสุขเหนือกว่าสุขค่ะ ที่เหนือกว่านั้นคือทำให้เราได้มารู้จักธรรมะ แล้วก็สามารถเลิกกินเนื้อสัตว์ได้ เลิกฆ่าสัตว์ได้ นี่ก็มีความสุขนะคะ แต่มัน มันสุขที่มันไม่เหมือนสมัยก่อนค่ะ แต่ก่อนถ้าสุขนี่มันจะฟูทำอะไรได้ชอบใจมันจะฟูมากคนชมอะไร แต่ทุกวันนี้พยายาม เข้าใจความเป็นจริงอะค่ะไอ้ความฟูระยะเวลาที่ผ่านมามันก็ช่วยได้เยอะ ค่ะ ทุกวันนี้ก็เลยมีความสุขค่ะในการปฏิบัติธรรม
มาทำงานกับหมู่กลุ่มนี้ห่วงลูก ๆ ไหมคะ
ให้ลูกมาหาบ้างค่ะ เพราะว่าลูกอยู่มสองก็ไม่ค่อยมาหา ไม่ค่อยมาหาแม่ค่ะ แล้วก็ กลัวว่าลูกจะ ไปทะเลถลายหรือว่าไปอะไรที่อันตรายค่ะ เพราะลูกเป็นผู้ชาย อาจจะทำทำเรื่องที่มันไอ้นี่บ้างน่าเป็นห่วงบ้างค่ะ แต่ก็เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วค่ะ เพราะว่าก็มีคนชมมาว่าก็ พัฒนาขึ้นค่ะ ก็เราก็ หมดห่วงไปหนึ่งเรื่องค่ะ แต่ก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วค่ะ
หยาดเหงื่อที่รินไหลหยด หลั่งลงราดรถแผ่นดิน ผองชนได้อาศัยใช้กิน ไม่สิ้นเรียวแรงแบ่งปัน
ช่วยหมู่อะไรเงี้ยและอีกอย่างหนึ่งก็เหมือนกับทำงานฟรีไม่มีเงินเดือนเป็นอะไรที่เราไม่ต้องคิดถึงเรื่องที่จะต้องได้ค่าแรงได้ค่าจ้างอะไรเลยเราก็ทำไปแบบสบายๆเลยค่ะ
ผลิตผล
ซึ่งบางทีก็อาจจะเลอะบ้างแฉะบ้างอะไรเงี้ยแต่เราก็ มาทำงานร่วมกันกับพี่น้องเด็กอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรารู้สึก ดีมีความสุขอะค่ะ
ผู้ใหญ่ก็คนไหนอยากจะพูดก็เสริมได้ไม่ไม่กำหนดนะแต่ว่าจะมากไปเพราะว่าเด็กนักเรียนจะหิวข้าวเนาะ ก็เอาพอสมควรเนาะ
สีส้มนักเรียนฝ่ายหญิงฝ่ายหญิงหนึ่งคนฝ่ายชายหนึ่งคนนะเตรียมตัวไว้เอาเชิญเลยฝ่ายหญิงสีส้มมสาม ยกมือได้เลย
วันนี้ก็ กลุ่มสีส้มนักเรียนชั้นม สาม แล้วก็กลุ่มสีชมพูนักเรียนชั้นม สอง ค่ะ แล้วก็ญาติผู้ใหญ่ทั้งสองคุ้มก็มา ถอนหญ้ากันค่ะที่แปลง มะเขือสองศูนย์สี่ค่ะ หนูก็ ที่แรกก็รู้สึกว่าเออ ก็ถอนหญ้าเหรอก็เออเป็นงานที่ทำบ่อย แต่ก็ไม่ได้ทำมานานแล้วค่ะ ก็ไม่ได้ต่อต้านขนาดนั้นค่ะ ก็รู้สึกแบบอ๋อถอนหญ้าอ๋อถอนหญ้า <laughs> ก็ มาถึงสวนก็ ทำงานก็รู้สึกว่ามันถอนหญ้าถอนหญ้าก็ถอนง่ายค่ะพี่ตี้ก็บอกว่าให้ใช้มือถอน มันมันก็จะได้รากมันจะได้ออกมาค่ะเพราะว่าแห้วหมูมันก็มีรากที่แข็งแรงทนทานค่ะ หนูก็รู้สึกว่ามันถอนง่ายค่ะมันไม่ได้ยากเลยเพราะว่าดินมันก็ดีค่ะแล้วก็ฝนก็ตกลงมาแต่มันก็ไม่ได้ น้ำก็ไม่ได้ขังมาไม่ได้แฉะค่ะไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆเลยค่ะ ค่ะก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นเหมือนเดิมค่ะญาติผู้ใหญ่ก็ มีท่านสมณะท่านสิกขามาศก็มานักเรียนก็ มีค่ะก็ครบพร้อมทุกองค์ประกอบของบวรค่ะ ก็มีความสุขดีค่ะทำงานสบายๆอากาศไม่ร้อนค่ะ เหมือนทุกอย่างเป็นใจค่ะ ก็เป็นอะไรที่ดีค่ะสนุกสนานคุยกันบ้าง ทำงานด้วยกัน มาพบปะกันใครที่ไม่ได้เจอกันมานานหรือว่าไม่ค่อยได้คบคุ้นกันก็ได้มา พูดคุยพบปะกันค่ะ
กราบนมัสการ ท่านสมณะสิกขมาศ เจริญธรรมผู้ใหญ่ เพื่อนๆน้องๆทุกคนครับ พอจะไหนต่อ ครับก็วันนี้ก็ อากาศ ดีครับ เย็นสดชื่นครับ ก็ ก็ได้ฟังเสียงผู้ใหญ่บ้านประกาศก็รู้สึก บรรยากาศดีมากเลยครับ <laughs> ก็เห็นผู้ใหญ่ทำงานขยันขันแข็งนี่ครับ ก็ผมก็ ภูมิใจด้วยครับ เออวันนี้ก็ รู้สึก ไม่ค่อยเต็มเต็มใจทำงานเท่าไหร่ครับ เพราะว่ามัน น่าเบื่อครับ แต่ก็ ให้คะแนนตัวเอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ขอบคุณครับ
สาธุ
ค่ะก็หายหน้าหายตาไปนานนะคะ วันนี้ก็รู้สึกแบบว่าพอได้ยินประกาศว่า อ่าสีส้มต้องไปรวมกับอ่ากลุ่มสีชมพูอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกโอ้โห สองกลุ่มเลยนะเนี่ยอะไรเงี้ย <laughs> ก็รู้สึกว่า อ่า ก็ได้ประโยชน์นะคะ ข้อแรกก็คือว่า เราต้องเป็นหนึ่งในขบวนการ เราก็คือว่าต้องมาเสนอหน้าต้องมาเป็นคนหนึ่งที่จะต้องเข้าสู่กลุ่มขบวนการนี้ค่ะ ก็รู้สึกว่า อ่าต้องต้องมาให้ได้ แล้วก็อยากจะมาอยู่ในขบวนการนี้นะคะ ก็ได้ประโยชน์สองข้อที่เห็นเห็นชัดๆนะคะ เพราะนั้นก็ไม่ผิดหวังมาทุกครั้ง ก็รู้สึกว่า ได้เพิ่มพลังแล้วก็ได้เพิ่มแบบว่า กำลังใจอะค่ะ แล้วก็ขบวนการของหมู่กลุ่มนี้มีครบทุกอย่าง ความรู้ก็ได้ จิตวิญญาณก็ได้ ได้ข่าวข่าวได้อะไรครบหมดเลยค่ะ เพราะนั้นก็ถือว่าเป็นสุดยอดของการเข้ากลุ่ม ของการทำกิจกรรมนี้ ก็ขอขอบคุณที่มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ได้มาร่วมกันค่ะ สาธุค่ะ
อ่ะต่ออีกคนนึงค่ะ
ค่ะ ก็รู้สึก รู้สึกประทับใจอะค่ะ วันนี้มาสองกลุ่มถึงเสร็จถ้ามากลุ่มเดียวตอนแรกสีชมพูกลุ่มเดียวท่าทางจะไม่เสร็จค่ะ ก็ รู้สึกว่ากว้างอยู่ค่ะ เพราะว่าทั้งหมดเป็นมะเขือหมดเลยค่ะ ปกติก็จะแบ่งโซน ปลูกหลากหลายเงี้ยค่ะ ก็ก็หวังว่าน้ำจะไม่ท่วม <laughs> จะได้ใช้มะเขือค่ะ ก็รู้สึกประทับใจเด็กๆอะค่ะ ก็ช่วยงานกันดีค่ะ จนเสร็จเรียบร้อยเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็ขออนุมาอนุโมทนากับทุกคนด้วยค่ะ แค่นี้ค่ะ
นี่มาทำงานรู้สึกว่าง่วงแล้วก็ขี้เกียจมากค่ะ เพราะว่ามันตอนเช้ามันเย็นมันสบายก็เลยอยากนอน แต่พอมองคนอื่นก็เขาก็ทำงานกันก็เลยไม่อู้ไม่อะไรเท่าไหร่ค่ะ ขอบขอบพระคุณค่ะ
ถอนหญ้าตอนแรกก็รู้สึก สนุกดีครับ แต่ตอนหลังๆถากหญ้าแล้ว ดินมันเป็น มันเปียกครับ มันเป็นโคลน ก็ยากครับ มันแฉะ
อ่า
แค่นี้แหละครับ
อ่า
แปลงนี้น้ำแช่ค่ะ แต่ทีนี้ก็ ท่าน ท่านช่วยนะท่านถักบุญก็ให้อาถนอมมาช่วยขุดคลองแล้วก็เป่งน้ำลงตรงนู้นค่ะ จริงๆที่เด็กเห็นข้างหลังนี่นะลูกเป็นเผือกนะ แต่ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเราก็ดูไปว่าน้ำแช่ค่ะ เพราะว่าเจ้าของเผือกบอกว่าอาจจะเน่ามากกว่าได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ที่ปลูกไว้นี่ก็เผื่องานเจนะคะ ถ้าน้ำไม่ท่วมค่ะ ก็ว่า
เฉลยหน่อยที่ว่าไม่เท่ากันเพราะอะไรปลูกก่อน
แช่น้ำ
มันแช่น้ำส่วนหนึ่งด้วยค่ะ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ปุ๋ยเยอะเกินด้วยค่ะ เพราะว่าโพดปุ๋ยก็มี แต่ว่าที่ปัญหาคือน้ำค่ะน้ำ
หลวงปู่พามาถูกทางแล้ว เพราะว่าโลกข้างนอกอ่ะ ทุกวันนี้นะ เขาเปิดบริษัทเนี่ยเขาไม่มีพนักงานไม่มี แคชเชียร์แล้วก็ไม่มีเอยามด้วยนะเขาเอาคอมพิวเตอร์ทั้งหมด ต่อให้เราเรียนจบเก่งขนาดไหนเราจะเดินพัฒนาไปการตกงานนะพัฒนาไปสู่การตกงานในอนาคตอ่ะ เพราะฉะนั้นสิกมาศเห็นว่าเรามาทำเกษตรนี้ถูกแล้ว เรามีอาหารกิน แล้วก็ ข้างนอกเขาจะกินกระดาษแทนข้าวได้ไหมไม่ได้แน่นอน แล้วเขามีเงินเขาก็ซื้อไม่ได้ถ้าเราไม่ปลูกให้เขากินเพราะฉะนั้นเรามาถูกทางที่สุดแล้ว
แห้วหมู เยอะมากเลย เพราะว่ามันขยันขึ้นใช่ไหมแล้วมันมีหัวถ้าเราไม่เอาหัวออกมันก็เป็นวัฏจักรนะคะก็เลยรู้สึกว่ามันช้าแต่มันโอเคค่ะสาธุค่ะ
ก็เห็นเด็กๆทุกคนนะขยันขันแข็งกันดีมากเลยทั้งผู้ใหญ่ด้วย การทำงาน รวมรวมหมู่รวมกลุ่มบ้านวัดโรงเรียนนี่ มันเป็นสิ่งที่ดีค่ะงานเสร็จเร็ว ไปได้ด้วยดีค่ะอากาศก็ดีด้วยค่ะวันนี้
ใช่ การไม่ใช่ถอนหญ้าอย่างเดียวนะนักเรียนจะต้องรู้ด้วยว่าถ้าถอนไปแล้วเนี่ยดินมันจะออกไปแล้วมันก็จะเหลือแต่รากงั้นเราต้องเอาคุยดินน่ะกบตรงรากแล้วก็มันพูนๆหน่อยนะคะเนี่ยสาวไปเจอสาวก็ทำเออเรียบร้อยแต่ช้าหน่อย
ถอนหญ้า <laughs> อันนี้เป็นงานที่น่าเบื่อสำหรับเด็กๆนะผู้ใหญ่อาจจะไม่เบื่อนะ ใครไม่อยากถอนหญ้านะ เออมาเป็นสมณะ เห็นไหมมาก็มามาก็ถอนไม่ได้นะก็ได้แต่เดินดูพวกเราให้กำลังใจ ทำไมท่านไม่ถอนทำไมท่านไม่ถอนก็มันถอนไม่ได้ มันถอนยากไง <laughs> อ่าเจริญธรรมทุกคน
กี่วันเนี่ยจะเสร็จเนี่ยหรือพวกเรามาช่วยกันทำ วันเดียวใช่ไหมเช้าเดียวด้วยนะ เออชั่วโมงกว่าๆเองเนาะเออชั่วโมงนั่นแหละประมาณนั้นแหละพวกเราก็สามารถทำ ทำบรรลุเป้าได้ด้วยความสามัคคีของพวกเรานะ
เขามาจากอุทยานไงฮะให้เขาไปอุทยาน
หยาดเหงื่อที่รินไหลหยด หลั่งลงราดรถแผ่นดิน ผองชนได้อาศัยใช้กิน ไม่สิ้นเรี่ยวแรงแบ่งปัน